สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดตัวแฟ้มสะสมการ์ดของเราที่เป็นการ์ดน้องเจโน่นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปเปิดแฟ้มอันแรกว่าเราเก็บสะสมของแจมินเจโน่แล้วก็มาร์คเนาะ วันนี้ก็จะมาเปิดของเจโน่ให้ดูก็จะไม่ได้มีเยอะมากเลยขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยละกัน อันนี้จะเป็นตัว Season Greeting นะคะ เป็น เอ โฟร์ เราเอาใส่ในแฟ้มของ Ultra โฟร์ เหมือนกัน แล้วก็เป็น Season Greeting ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ต่อไปมันจะเป็นแฟ้มกันเลย เอ่อ อย่างที่บอกไปว่าเราเก็บการ์ดอัลบั้มมาเรื่อยๆ แต่ว่าเริ่มสะสมการ์ด เริ่มแบบจริงจังว่าซื้อการ์ด เอฟการ์ดอะจะเริ่มเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะ ต้นปีที่แล้ว ก็อันนี้จะเป็นอัลบั้ม My First and Last นะคะ อันนี้ก็อันนี้ F มาเพราะว่าซื้ออัลบั้มแต่ว่าไม่ได้การ์ดน้องเจโน่ รู้สึกจะได้การ์ดเป็นการ์ดแฮชานมั้ง แต่ว่าขายออกไปแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่ออัลบั้มมียังนะคะ อันนี้เป็น Empathy รูปดีมาก เป็นอัลบั้ม Empathy เห็นไหม มันไม่โฟกัสหน้าน้อง โอเค โฟกัสแล้ว รูปดีมาก อันนี้เรามาหาซื้อทีหลังเหมือนกัน เพราะว่า เอ่อ ตอนแกะเราซื้อมาไม่ได้ครบเมมที่อยากได้นะคะ ต่อไปเป็นการ์ด เอ่อ We Go Up อันนี้เราก็ซื้อแบบแกะมาเนาะ เป็น เอ่อ เวลาซื้ออัลบั้มอย่างที่บอกไปว่าจะซื้อแบบแกะการ์ด เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีดวง อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆ ไอ ดี จะไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร น่ารักดี ส่วนอันนี้เป็น V Boom อันนี้เป็น V World แล้วก็ Boom World นะคะ รู้สึกเราจะมาหาซื้อตัว World นี้ทีหลัง แต่ตอนแกะซื้อแบบแกะการ์ดเราได้ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดกลมนะคะ ต่อไปเป็นการ์ดคีโนะ V Boom เป็นเจโน่นะคะ อันนี้ อันนี้ก็น่ารัก อืม ต่อไปเป็นการ์ด อืม The Dream อัลบั้ม The Dream เวอร์ญี่ปุ่น ซึ่งไอตัวการ์ดใบเนี้ยเราซื้อเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าซื้อเป็นอัลบั้มพร้อม พร้อมการ์ดเป็นปกเจโน่ค่ะ อัลบั้ม The Dream ญี่ปุ่นเป็นอัลบั้มที่น่ารัก เพราะว่าสีมันแบบสดใสดีอะไรอย่างนี้ ต่อไปเป็นอัลบั้ม Reload ก็จะเป็น Riding World มีจะมีการ์ดเหลี่ยมแล้วก็การ์ดกลมเนาะ เรามีสองอัน เราซื้อ Riding ค่อนข้างหลายอัลบั้มเหมือนกัน แต่ว่าก็ขายไปเยอะแล้วเหมือนกัน ต่อไปเป็น เอ่อ อัลบั้ม Rolling World เนาะ ก็จะมีการ์ดเหลี่ยมกับการ์ดกลม ส่วนอันนี้จะเป็นอัลบั้ม เอ่อ World Kino นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของจีน เป็นของ With Fan อันนี้เราซื้อแบบ เอ่อ ที่มันเป็นพร้อมอัลบั้มมา ส่วนตัวนี้จะเป็น Yearbook ของอัลบั้มใหม่ Resonance Part แรก ดีมาก เราซื้อแบบแกะการ์ด เราได้การ์ดน้องเจโน่มาสามอันเลย แต่ว่าเอาไปหาแลกแจมินกับมาร์คมาแล้ว ต่อไปก็อันนี้ก็เป็น Resonance Part แรกเหมือนกันเนาะ ซื้อแบบแกะการ์ดมาเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น Part สอง เป็น Departure ใช่ เป็น Departure แต่ว่า part แรกอะเราก็ซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ part แรก Arrival อะ ก็ซื้อแต่ว่ายังไม่ได้เพราะ เพราะว่า รูปดีมาก อัน part แรกยังไม่ได้ เพราะซื้อเป็นแบบอัลบั้มที่เขาเอาลงทรายมา แต่ว่าเหมือนของยังไม่ถึงหรือยังไงนั่นแหละ ก็เลยยังไม่ได้เนาะ อันนี้เป็น ไอ ดี ชอบอันนี้เพราะว่าสีมันสดใส ต่อไปเป็น Season Greeting ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ My First and Last เนาะ จริงๆสติกเกอร์มันจะมี สอง อัน แต่ว่าเรามีแค่อันเดียว ต่อไปเป็นการ์ด Fan Party ของ เจโน่ ใช่ไหม Fan Party ปี สองพันสิบแปด รูปดีมาก ส่วนซองใส่การ์ดอันเนี้ยเราใช้ซองธรรมดาเลยไม่ได้เป็นซองมียี่ห้ออะไรเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินเนื้อการ์ดหรือเปล่า ส่วนต่อไปจะเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่าโฮโลแกรมของอัลบั้ม Empathy เหมือนกันวิบวับดีมากของปี สองพันสิบแปด เนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ์ดของวิดดาม่าที่อย่าเพิ่งนะจำชื่อการ์ดไม่ได้อะ Summer Kit หรือเปล่า อืม น่าจะ Summer Kit ของวิดดาม่าค่ะ อันนี้เรา F มาเหมือนกัน เราไม่ได้ซื้อตัวทางแพ็กเกจเนาะ เรามาตามซื้อทีหลัง ก็ได้เป็นเหมือนแบบหารแบ่งของเจโน่จากร้านดิวมาค่ะ แล้วก็ได้ตัว F ตัวการ์ดมาด้วย ต่อไปอันนี้เป็นเอ่อ Back to School Kit เนาะ ดีมาก เหมือนของปีอันเนี้ยมันจะแต่ละเว็บมันจะมีของแถม แต่ว่าของปีเนี้ยปีใหม่ Back to School Kit ไม่แน่ใจของปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะไม่มีของแถมของแต่ละเว็บเนาะ อันนี้จริงๆคือมีหลายเว็บมาก แต่เรามีแค่ของเว็บเดียวน่าจะเป็นเว็บ A ที่ว่ามันเป็นตัวเลข สิบเอ็ด อะไรสักอย่าง ต่อไปเป็น V-Boom เซต V-Boom จะเป็น Cash B ค่ะ เดี๋ยวเราหยิบออกมาให้ดู อันนี้เป็น Cash B ดีมาก ยังอยู่ในซองอยู่เพราะว่าเราซื้อ ซื้อมาตอนรอบ pre หรือยังไงนั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ก็ดี การ์ดโฮโลแกรมเป็นการ์ดที่เวลาเอาออกไปข้างนอกแล้วคือดีมาก เพราะว่าการ์ดมันจะสวย สวยมาก เวลาถ่ายรูปมันจะมีความเล่นแสง อันนี้เป็นโฮโลแกรม V-Boom นะคะ สวยมาก ต่อไปอันนี้จะเป็นกู๊ดของ เอ ซี อี Welcome Kit ที่สมัครเป็น member อะค่ะ แล้วก็ได้มาเป็นเซตมาก็จะเก็บเจโน่จากกับเจมินเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นโฮโลแกรม Reload รูปดีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ อันนี้เรา pre มานะคะ เป็นรอบ pre ที่ตอนที่กู๊ดออกเลย ส่วนมากถ้าซื้อตอนรอบ pre ก็จะได้ราคาปกติ แต่ว่าจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะกู๊ดมันออกเยอะอย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะสองพันยี่สิบ สิ กู๊ดออกเยอะมากคือแล้วคือสามเมมกู๊ดออกมาไม่หยุดไม่หย่อน ซื้อไม่ทันซื้อไม่หมดอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกเก็บบางอัน ส่วนอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ Reload ของเจโน่อันนี้เราก็มาซื้อหารแบ่งทีหลังเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็น projection keyring เนาะตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็น flipbook ที่น้องดีมีรายการกัน แล้วก็ Candy Lab รูปเซลฟี่อันนี้ของเซตแรกนะคะ Candy Lab Candy Lab อันนี้เป็นสองพันเอ่อ Season Greeting ปี สองพันยี่สิบ ชอบ Season Greeting ของน้องดีนตลอดเลยของเซตใหม่ก็น่ารัก เราสั่งมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อเหมือนของยังไม่ถึงไทยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมจากเว็บ นี่น่าจะเป็นจำไม่ได้ว่า อันไหนเป็นวิดดราม่าอันไหนเป็นเว็บ สิบเอ็ด เอส ที อะไรนั่นน่ะ อืม แต่เราชอบการ์ดสองใบนี้มาก เจโน่คือดีมาก โอเค แล้วก็อันนี้เป็นของ Virgin Hot Tag Gene ค่ะ การ์ดมันจะเป็นเหลี่ยมๆ ไม่ได้เป็นมนๆ เห็นไหมอืมมุมการ์ดอะค่ะ ตรงอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหลี่ยมๆ นี่คือข้อแตกต่างมั้ง ต่อไปเป็น เอ อาร์ Ticket ของ Beyond Live นะคะ ก็ถ้าเราใช้ตัวแอปสแกนมันก็จะมีเป็นแบบวิดีโอออกมาเนาะ แล้วก็เป็น ไอ ดี card ไอ ดี card อันนี้เราก็ pre มาเหมือนกัน ส่วนอันนี้เรามี สอง ใบเป็นโบชัว NCT Dream ซึ่งเราสั่งของน้องดีมา สอง อัน เพราะว่าอยากได้แจมินกับเจโน่แต่ได้มาแค่เจโน่อย่างเดียวเนาะ ก็พยายามหาแลกอยู่แต่ยังหาแลกไม่ได้ก็เลยเก็บไปก่อน แล้วก็อันนี้เป็น The Dream Show อันนี้เราก็ pre มา เลือกเป็นการ์ดเจโน่ไปค่ะ ก็ได้เป็นเจโน่มาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Fortune Fortune Card อะค่ะ เป็นการ์ดขูด ก็มีมันมีรูปจริงๆต้องเป็นรูปสามเบอร์ แล้วก็มีตัวข้อความ แต่เรามีแต่ตัวข้อความไม่มีรูป คือการ์ดรูปเจโน่น่ารักมากที่แบบใส่เสื้อสีฟ้าชูสองนิ้วหลับตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่การ์ดตอนนี้คือแพงมาก เป็นน่าจะพันกว่าสองพันอะไรเงี้ย ก็เลยเก็บไว้ก่อนดีกว่า เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ซื้อเท่าที่พอไหวก็พอเนาะ อันนี้เป็นอ่าของ Dream Show อะค่ะ ที่ที่ตอนนั้นที่มีน้องมาร์คด้วยอะเป็น อันนี้เราก็ F มาจากร้านรับดิวเนาะ แล้วก็การ์ดเขาเรียกว่าการ์ดเอ่อพับ พับมันจะมีหลายเบอร์ประมาณหกเจ็ดเบอร์ เรามีเจโน่สองอัน เราชอบรูปนี้มากเนาะหล่อมาก เป็นการ์ดเซลฟี่นะคะ อีกอันนึงเป็นเบอร์ไหนไม่รู้แต่เรียกว่าหมาป่าน้องน่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเก็บก่อน ต่อไปเป็นกูดของ NCT สองพันยี่สิบ เนาะ อันเนี้ยสองพันยี่สิบ หมดเลย เป็นกูด part แรก อันนี้เป็นสติกเกอร์ ลองหารกับเพื่อนมา แล้วก็อันนี้เรา pre มาเหมือนกันจะเป็น photo frame ที่เราเคยลงคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วอะค่ะ เนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีแถมเฟรมแล้วก็มีรูปมาให้สองอัน แล้วก็โฮโลแกรมดีจ้ะ โฮโลแกรมปี สองพันยี่สิบ รูปดี ต่อไปก็จะเป็น collect เอ่อเขาเรียกอะไรอะ yearbook yearbook collecting book เนาะ อันนี้มันจะเป็น random card เราได้เป็นการ์ดเจโน่มา จริงๆอยากได้เจโน่เอ่อจามินด้วย นั่นแหละแต่เราซื้อมาแค่ pre มาแค่อันเดียวก็เลยได้มีแค่เจโน่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Beyond Live ของ NCT สองพันยี่สิบ เรายังไม่ได้กดคลิปดูเหมือนกัน เนาะ ใกล้หมดแล้ว จะหมดแล้วอ่ะแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า Cash B ของ Reload พอดีว่าเรายังไม่ได้เอาไปเรียงแต่เอามาใส่ไว้ข้างหลังก่อน เพราะว่าเพิ่งเพิ่งไป F มาได้ จริงๆ คือ pre ไปแต่ว่าโดนร้านโกง ก็เลยไปหา F มาใหม่ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้ออะไร เพราะว่าแบบหงุดหงิดมากว่าแบบโดนโกงอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เนาะ ต่อไปอันนี้เป็นให้ดูเป็นเป็นพวก photocard กับโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อเป็นเป็นแฟ้มไส้แฟ้มแบบของอันตาโปเหมือนกันแต่มันจะอันนี้มันจะเป็นสำหรับพวกไซส์สี่คูณหกอะไรอย่างเงี้ยใส่โปสการ์ดเนาะแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น จากปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของ Puff ก็เอามาใส่รวมกัน แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ด NCT Dream ที่ว่าเวลารอบ pre ของอัลบั้ม Dream ญี่ปุ่นก็จะได้ตัวโปสการ์ดนี้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นกู๊ดหน้าคอน อันนี้เป็นไส้แฟ้มอันตราโปแบบสองช่องเนาะของไซโปสการ์ด ก็เป็นแจมินกับเจโน่แฟ้มอันนี้ของเราเป็นแฟ้มแจมินกับเจโน่เนาะ อันนี้เป็นโปสการ์ดแจมินแล้วก็เอามาใส่รวมกัน เจโน่ แล้วก็อันนี้พี่มาร์คด้วยจริงๆมาร์คจะมีอยู่อีกแฟ้มหนึ่งเนาะโอเค หมดแล้วค่ะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังการ์ดอีกนิดนึง